นี่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลยนะฮะกรณีที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์
ครับ
ธูปกระจ่างนะครับได้มีการลงนามในคำสั่งของบชน.เรื่องโอนย้ายข้าราชการ โดยได้มีการ อนุมัติการรับโอนร้อยโทดวงอยู่บำรุงตำแหน่งผู้บังคับหมวดกองร้อยสารวัตรทหารสารวัตรยุทธบริการทหารกระทรวงกลาโหมไปรับราชการเป็นข้าราชการตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งรับโอนร้อยโทดวงนะฮะให้มาบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรโดยแต่งตั้งให้มียศร้อยตำรวจโทดำรงตำแหน่งเป็นรองสารวัตรศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ รับอัตราเงินเดือน 14,070 บาทเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้ นะฮะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การที่ ย้ายจากทหารมาเป็นตำรวจเนี่ย
อืม
ใช้เส้นสายใช้บารมีของ คุณเฉลิมอยู่บำรุงหรือเปล่านะครับ
อืมอืม
ขณะที่ทางพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ก็ออกมายอมรับบอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เซ็นอนุมัติ ในการรับโอนย้ายร้อยโทดวงด้วยตัวเองนะฮะ
อ๋อ
วันนี้ยอมรับแล้วก็อธิบายขั้นตอนให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมถึงรับมาเป็นตำรวจ
ลองฟังเสียงดูไหม
ลองฟังเสียงดูนะฮะ
ลองฟังเสียงดูนะฮะ
ว่าโดนย้ายเขาเรียกเขาโอนย้ายมา
โอนย้ายมา
ผมเป็นคนเซ็นรับโอนย้ายเข้ามาเองครับ
เขาแจ้งเหตุผลไหมคะในการโอนย้ายค่ะ
ก็ อะไรนะครับ
มีการแจ้งเหตุผลในการโอนย้ายครั้งนี้ไหมคะ
คื อที่มาเนี่ยเพราะว่าดวงเนี่ยเขาชำนาญเรื่องอาวุธปืนนะครับเขาเป็นครู สอนยิงปืนหลักสูตรยิงต่อสู้ 100% เต็มให้กับนายทหารของทัพบกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นว่าความจำเป็นในส่วนหนึ่งในเรื่องของการใช้อาวุธปืนเนี่ยซึ่งมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเราตำรวจโดนยิงตายบ่อยนะครับโดยเฉพาะตำรวจปสและตำรวจสายตรวจฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอาเขาเข้ามาน่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการฝึกนะครับในเรื่องของการที่จะใช้กำลังเพราะว่าเขา ร้อยโทดวงเนี่ยดวงเฉลิมเนี่ยมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนครับ ถ้าคิดว่ารวบรัดก็เร็วครับก็ยอมรับว่าเร็วครับ แต่ว่ามันก็ถ้าถึงว่าความจำเป็นเอาเขามาใช้มันก็ได้ประโยชน์นะครับ
คือฟังแบบนี้ก็คือรับมาเป็นครูฝึก ยิงอาวุธปืนสอนยิงอาวุธปืน บอกว่าคุณดวงเนี่ยยิงปืนแม่น
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยนะ
ครับ
หลังจากนี้ไปตำรวจต้องถูกยิงตายน้อยลง
เพราะว่า
ก็เพราะว่ารับคุณดวงเข้ามาก็ผบ.ตร.บอกเองเพราะว่าการทำหน้าที่ระยะหลังตำรวจถูกยิงตายมาก
อืม
แล้วคุณดวงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธก็ให้มาเป็นครูฝึกยิงปืน
อืม
ฉะนั้นถ้ามีความเชี่ยวชาญและเป็นครูฝึกหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องถูกยิงตายน้อยลง
เออ
ถูกไหมฮะ
แล้วก่อนหน้านี้มันไม่มีครูฝึกคนอื่นเลยเหรอ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละดิ
ผม มัน ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเหรอ ต้องไปดึงตัวร้อยโทดวงมาจากกระทรวงกลาโหมอ่ะ
ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังไงไปซ้อมยิงกันเอง ไม่มีครูฝึกให้หรือมัน ผมว่า มันเหตุผลมันดูโหวงๆไหม
แต่ทีนี้เนี่ยพอฟัง คุณเฉลิมพูดวันนี้นะครับคุณเฉลิมบอกว่าเรื่องนี้ตัวเองไม่รู้เรื่องเพราะว่าลูกชายไม่เคยบอก แล้วก็ การโอนย้ายครั้งนี้เนี่ยคุณเฉลิมบอกว่ายังไม่เห็นคำสั่งด้วยซ้ำไปตอนที่ผู้สื่อข่าวมาถามนะฮะก็ยืนยันบอกตัวเองไม่ได้ใช้เส้นสายถ้าเกิดว่าใช้เส้นสายจริงเนี่ยคงไม่ได้มาเป็นครูฝึกยิงปืนคงจะได้ไปอยู่ในพื้นที่ดีๆอย่างยกตัวอย่างเช่นสน.พระพลาชัยสน.ทองหล่ออะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วคุณเฉลิมบอกว่า ลูกชายตัวเองจริงๆก็ยิงปืนแม่นจริงๆนะเพราะว่ามีประกาศนียบัตรเรื่องนี้ถึง16ฉบับ
โอ้โห
16ฉบับการันตี
เขารู้ผมว่าคนอื่นเขาก็รู้ คุณดวงยิงปืนแม่น
ครับ
รู้มานานแล้ว
เขารู้มานาน เขารู้มาแม่นมากยิงใน ที่มงที่มืดผมว่าก็คงจะแม่นด้วย
ใช่
แต่เรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ที่ฮือฮาและที่ค่อนข้างจะแสบเลยนะ ก็กรณีคุณชูวิทย์ใช่ไหม
มาอีกแล้วเหรอเรื่องนี้ด้วย
ใช่ไหมคุณชูวิทย์ที่ไป โพสต์ลง Facebook ตอนบ่าย 3 โมง
ครับ
นะครับคุณชูวิทย์นะฮะคุณชูวิทย์ am number five นะฮะ บอกว่าเขาเขียนว่าวันนี้ได้ข่าวว่ามีการย้ายลูกนักการเมืองใหญ่ โดยแต่เดิมถูกให้ออกจากราชการเพราะพัวพันคดียิงตำรวจในผับต่อมาหนีคดีและมอบตัวติดคุกสู้คดีจนหลุดเมื่อพ่อได้เป็นใหญ่ก็ได้กลับเข้ารับราชการเป็นทหารเหมือนเดิม แต่เท่านั้นยังไม่พอยังใหญ่ต่อไป วันนี้มีข่าววงในแจ้งมาว่าย้ายจากทหารไปเป็นตำรวจติดยศร้อยตำรวจโทประเทศไทยนักการเมืองถ้ามีอำนาจมันใช้กันไม่หมดไม่สิ้นสามารถทำอะไรก็ได้ย้ายกลับเข้ารับราชการย้ายจากทหารมาเป็นตำรวจแล้วลองคิดดูแล้วกันว่าเมื่อเป็นตำรวจแล้วจะทำอะไรได้บ้างจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแค่พูดกระซิบเบาๆมึงไม่รู้หรือว่ากูลูกใครโอ้โหคุณชูวิทย์นี่เขียนยังกับเขียนสคริปต์บทภาพยนตร์นะฮะ
ครับ
ระเบียบการย้ายข้าราชการทหารไปเป็นตำรวจทำไมถึงง่ายดายเช่นนี้จากนั้นเมื่อเป็นตำรวจแล้วคงไม่ได้เป็นตำรวจรถไฟตำรวจสุนัขแต่จะเป็นตำรวจในพื้นที่ทองคำหรือกองปราบคุณคิดดูแล้วกันเมื่อฟ้าเปลี่ยนสีนักการเมืองไทยทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกหลานตัวเอง
อืม
แล้วอีก10 นาทีต่อมานะฮะประมาณสักบ่าย 3 โมงเศษคุณชูวิทย์ก็โพสต์รูปภาพหนังสือจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ท่านเห็นในหน้าจอเมื่อสักครู่นี้แหละฮะ
ครับ
อืม
นี่นะก็โพสต์นี่แหละฮะคุณชูวิทย์นะฮะ
ครับ
อืม
เอาพูดถึงเรื่องของตำรวจนะครับ วันนี้เนี่ยมีผู้ช่วยผู้ประสานงานกลุ่มกรีนเขาไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
นะไปยื่นหนังสือให้กับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับนำโดยคุณจตุรันบุญเบญจรัตน์นะครับขอให้มีการตรวจสอบจริยธรรมของผบ.ตร.พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ที่มีข่าวว่าได้ขอลาหยุดราชการ
อืม
แล้วก็ไปพบกับคุณทักษิณนะฮะทางคุณจตุรันบอกว่าลาหยุดไปอวยพรวันเกิดให้กับคุณทักษิณที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในวันที่
อืม
24 กรกฎาคมนะฮะคุณจตุรันเนี่ยบอกว่า เป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะไม่สามารถจำแนกแยกแยะความเป็นส่วนตัวและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของข้าราชการระดับสูงขององค์กรข้าราชการตำรวจได้นะครับแล้วก็ยังปรากฏเป็นข่าวว่าพลตำรวจเอกอดุล ก็เดินทางไปพบกับคุณทักษิณก่อนหน้านี้เช่นกันฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบจริยธรรมทั้งของคุณเพรียวพันธ์แล้วก็ของพลตำรวจเอกอดุลด้วยนะครับ แล้วนอกจากทางกลุ่มกรีนแล้วนะครับทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณราเมศรัตนชเวงก็มายื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเช่นเดียวกันนะฮะให้ตรวจสอบจริยธรรมของพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ในกรณีเดียวกันนะครับ
ครับ
นี่นะฮะซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็มีการ รับหนังสือเอาไว้นะครับเนี่ยนะฮะซึ่งตามระเบียบแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ตรวจต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นว่ามีข้อเท็จจริงหรือว่ามีมูลที่จะต้องนำไปพิจารณาหรือไม่ถ้าหากปรากฏข้อเท็จจริงก็จะส่งเรื่อง ให้กับผู้บังคับบัญชาของคนคนนั้นเนี่ย ตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดตามที่มีการร้องเรียนหรือไม่แล้วก็แจ้งกลับมาผู้ตรวจการแผ่นดินภายใน30วันเบื้องต้นผู้บังคับบัญชาของผบ.ตร.ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์นักข่าวไปถ
ว่าไงครับ
ครับ
ามว่าได้มีการลากิจไปฮ่องกงไปพบกับคุณทักษิณไปอวยพรวันเกิดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ คุณเพรียวพันธ์เนี่ยบอกนะครับว่าที่เดินทางไปฮ่องกงเนี่ยผมไปปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับเรื่องราชการเกี่ยวกับข่าว ที่บอกว่าผมไปอวยพรวันเกิดแล้วก็เข้าพบคุณทักษิณไม่เป็นความจริง
อ๋อ
ข่าวก็เป็นแค่ข่าวผมเดินทางไปตั้งแต่ 23 กรกฎาคมแต่วันเกิดคุณทักษิณ 26 กรกฎาคมนักข่าวก็เลยถามว่าก็ไปอวยพรล่วงหน้าไง
เออ
อืม
คุณเพียวพันธ์บอกว่าที่ไปฮ่องกงเนี่ยไปราชการ
อืม
ไม่ได้ไปอวยพรหรือ happy birthday อะไร
ครับ
ไม่ได้คุยกันรวมถึงความคิดบางอย่างของผมกับคุณทักษิณก็ไม่ตรงกัน
อุ๊ย
ผมก็คิดว่าคุณทักษิณเองก็คงจะไม่ค่อยชอบผมนะฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็รีบขึ้นรถไปเลย
อ๋อ
โหยแรงอะ
ไปราชการ
ไปราชการ
ไม่แรงตรงที่แบบความคิดของคุณเพียวพันธ์กับคุณทักษิณไม่ตรงกันบางอย่างโอ้ยแรงนะเนี่ย
ไม่ตรงกัน
เออ ถ้าไปราชการก็ไม่ต้องลากิจเนี่ย
แต่
ทำไมต้องลากิจไปราชการ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิใช่ใช่บรรจงพูดถูก
เออ
เข้าท่า
ถ้าไปราชการจะลากิจทำไมใช่ไหมฮะแต่ท่านก็ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าไปราชการ
ใช่
อะไร
ไม่ได้บอก
ที่ไหน
ไม่ได้บอก
หัวเรื่องอะไร ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอก
คือผมว่าถ้าเกิดวันนี้นะนักข่าวเจอท่านเพียวพันธ์แล้วท่านเพียวพันธ์บอกนะผมไปราชการที่ฮ่องกงไปทำเรื่องนี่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 ติดต่อนี่เจอคนนี้
อืม อืม
ผมว่านักข่าวบื้อเลยอ่ะ
อืม อืมแต่ไม่บอกบอกแต่ว่าไปราชการที่ฮ่องกงเนี่ย
ไปไม่ถูก
อืม
ที่ไปฮ่องกงก็ไปราชการ
ครับ
ไม่ได้ไปอวยพรคุณทักษิณ ก็แสดงว่าไปฮ่องกง
ขาดไปนิดเดียวขาด
ว่าไปทำอะไร เออ
มันจะได้แน่น
อืม
นะฮะ เอาละฮะมีข่าวแจ้งให้ทราบนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆและผู้ปกครองที่สนใจติวฟรีนะครับโดยเครื่องดื่มเสริมสุขภาพเปปทีนมาอีกแล้วครับโครงการเตรียมสมองติวเข้มเปปทีน Genius Generation เปิดรับสมัครแล้วนะครับนักเรียนที่เรียนจะได้รับคู่มือปรับหลักสูตรเข้มข้นเลยนะครับทางเปปทีนได้เสริมทัพอาจารย์คุณภาพโดยในโครงการจะเน้นเรื่องของการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายช่วยจัดระบบความจำให้กับน้องๆนะฮะได้ดีขึ้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยติวไปนะครับสอบติดสอบได้เนี่ย 50,000 กว่าคนนะครับปีนี้ติวทั่วประเทศ
อืม
5 ครั้งนะครับทั้งใต้เหนืออีสานกรุงเทพก็จะเริ่มครั้งที่1เนี่ยทางภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่นะครับศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีวันที่ 4 และวันที่ 5 สิงหาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็จะไล่ไปนะครับครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะครับครั้งที่ 5 ที่กรุงเทพครั้งที่5เนี่ยก็ประมาณเดือนกันยายน
ครับ
วันที่ 8 วันที่ 9 กันยายนที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับฉะนั้นน้องๆที่สนใจนะครับอย่าพลาดนะครับก็สมัครด่วนได้ที่ pepteingenius.com pepteingenius.com นะครับ
อืม
นี่นะฮะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
ครับ
แล้วปีนี้ก็เน้นติวนะฮะ เรื่องอะไรเรื่องอะไรนะแพทย์ด้วยใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เจาะลึกเข้าคณะแพทย์ด้วย
ครับ
ครับ
นี่นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ